สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายวิชาอ่านคล่องเขียนคล่อง วันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องมาตราแม่กบค่ะ มาตราแม่กบเป็นคำที่มีพยัญชนะต้นผสมกับสระต่างๆ และมีบอใบไม้เป็นตัวสะกดนะคะนักเรียน โดยมาตราแม่กบตัวสะกดที่ตรงมาตราคือบอใบไม้ และมาตราแม่กบตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตราคือ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน และพอสำเภาค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำมาตราแม่กบที่ตัวสะกดตรงมาตรากันนะคะ คำแรกคือคำว่าสิบ คำว่าสิบมีบอใบไม้เป็นตัวสะกด ดังนั้นคำว่าสิบจึงอยู่ในมาตราแม่กบค่ะ ตัวอย่างคำต่อมาคำว่ากราบ คำว่ากราบมีบอใบไม้เป็นตัวสะกด ดังนั้นคำว่ากราบจึงอยู่ในมาตราแม่กบค่ะ ตัวอย่างคำว่า ขับ คำว่าขับ มีบอใบไม้เป็นตัวสะกด ดังนั้นคำว่าขับจึงอยู่ในมาตราแม่กบค่ะ และตัวอย่างคำต่อมาคำว่าเล็บ คำว่าเล็บ มีบอใบไม้เป็นตัวสะกด ดังนั้นคำว่าเล็บจึงอยู่ในมาตราแม่กบค่ะ นอกจากนี้คำที่ผสมสระต่างๆ และมีปอปลา พอพาน ฟอฟัน และพอสำเภาเป็นตัวสะกด และอ่านออกเสียงอย่างบอสะกด ก็เป็นคำในมาตราแม่กบด้วยค่ะ โดยปอปลา พอพาน ฟอฟัน และพอสำเภา จะทำหน้าที่เป็นตัวสะกดแทนบอใบไม้ เวลาสะกดจะออกเสียงเหมือนกับบอสะกดค่ะ ซึ่งคำเหล่านี้นะคะคำที่มีปอปลา พอพาน ฟอฟัน และพอสำเภาเป็นตัวสะกด เป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตราค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า ซุป คำว่าซุป มีปอปลาเป็นตัวสะกด ดังนั้นคำว่าซุปจึงอยู่ในมาตราแม่กบค่ะ ตัวอย่างคำต่อมาคำว่าทวีป คำว่าทวีป มีปอปลาเป็นตัวสะกด ดังนั้นคำว่าทวีปจึงอยู่ในมาตราแม่กบค่ะ ตัวอย่างคำว่าศพ คำว่าศพ มีพอพานเป็นตัวสะกด ดังนั้นคำว่าศพจึงอยู่ในมาตราแม่กบค่ะ ตัวอย่างคำว่า ลิฟ คำว่าลิฟ มีฟอฟันเป็นตัวสะกด ดังนั้นคำว่าลิฟจึงอยู่ในมาตราแม่กบค่ะ ตัวอย่างคำว่า ยีราฟ คำว่ายีราฟ มีฟอฟันเป็นตัวสะกด ดังนั้นคำว่ายีราฟจึงอยู่ในมาตราแม่กบค่ะ และตัวอย่างคำว่า ลาบ คำว่าลาบ มีพอสำเภาเป็นตัวสะกด ดังนั้นคำว่าลาบจึงอยู่ในมาตราแม่กบค่ะ ก่อนที่เราจะจบคาบเรียนในวันนี้ เรามาสรุปความรู้เกี่ยวกับมาตราแม่กบพร้อมๆกันนะคะ มาตราแม่กบเป็นคำที่มีพยัญชนะต้นผสมกับสระต่างๆ และมีบอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน และพอสำเภาเป็นตัวสะกดค่ะ มาตราแม่กบ ตัวสะกดที่ตรงมาตรา คือ บอใบไม้ มาตราแม่กบ ตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตรา คือ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน และพอสำเภาค่ะ โดยปอปลา พอพาน ฟอฟัน และพอสำเภา จะทำหน้าที่เป็นตัวสะกดแทนบอใบไม้ เวลาสะกดจะออกเสียงเหมือนกับบอสะกดค่ะ